เมื่อสักเกือบปีหนึ่งเนี่ยนะเพื่อนผมอยู่ที่เกาะสมุย ลูกชายถูกจับเรียกค่าไถ่ท่านเสรีช่วยหน่อยลูกผมนะถูกจับเรียกค่าไถ่ไอ้เราเกษียณมาตั้งนานแล้วไม่มีอำนาจในการที่สืบสวนสอบสวนเลยก็ต้องใช้คนที่อยู่ในตำแหน่งก็โทรไปหาสองคนนี่แหละ
น้องทั้งคู่
เฮ้ยโจ๊กนะเอาข้อมูลไปช่วยหาหน่อยต่อเอาข้อมูลไปช่วยหาหน่อยเราก็ต้องการวัดดูสองคนเนี่ยใครจะทำงานให้สำเร็จได้ปรากฏ3 วันในโจ๊กจับได้ นะได้ตัวหมดต่อศักดิ์จนกระทั่งทุกวันนี้ ยังไม่รู้เรื่องเลยยังไม่รายงานผลเลยจะปีนึงแล้ว แต่โจ๊ก3 วันได้นี่ผมไม่ได้เชียร์ไกลนะเอาเฉพาะความจริงมาพูดกัน นะ คุณวราวิทย์ว่าสองคนเนี่ยใครทำหน้าที่ เอาไม่ต้องเอานักบริหารนะเอาเฉพาะไอ้ที่เป็นกติกาในการสืบสวนสอบสวนป้องกันปราบปรามอาชญากรรมใครจะทำหน้าที่ได้ดีกว่าเนี่ย
อุ้ยผมอาวุโสไม่พอแล้วก็มีความรู้ไม่พอที่จะไปวิจารณ์ครับ
<laughs> ใช่ไหม นะ
<laughs> ที่จะมาให้คะแนนใครได้ฮะ
ก็มองเห็นใช่ไหม นะแต่เรื่องบริหารนะ ผมยังมองไม่ค่อยเห็นใครเลยนะ ที่จะเป็นนักบริหารอย่างแท้จริง นะไว้ใครเป็นแล้วก็มาศึกษาจากผมก็แล้วกัน นะจะแนะนำให้คืออย่างนี้ฮะความจริงนายกนะควรจะออกมาแก้ปัญหาก่อนหน้านี้อีกใช่ไหม แล้วทีนี้ก็ปล่อยให้ปัญหาบานปลายจนกระทั่งเขาขัดแย้งกัน แต่เขาขัดแย้งกันเนี่ยนะ ก่อนที่นายกจะออกคำสั่งปรากฏว่าทั้งสองคนเนี่ยก็จูบปากกันแล้วนะเห็นไหมฮะ
กอดเอว
กอดเอวนะออกมาแถลงข่าวด้วยแล้วยังบอกว่าผู้สื่อข่าวเสนอข่าวดีๆซึ่งมันไม่ใช่หรอกก็คุณสองคนน่ะสร้างปัญหาทั้งนั้นผู้สื่อข่าวก็เสนอไปตามข้อเท็จจริงใช่ไหมฮะแล้วสรุปแล้วก็พอมาต่างคนต่างแฉ ผมก็สรุปว่าก็คือมีแผลด้วยกันทั้งคู่อ่ะเมื่อมีแผลกันทั้งคู่ ถ้าลบกันตายทั้งคู่นะ จูบปากกันดีกว่าก็นึกว่าจะจบแค่นั้นนะไม่หรอกนายกเพิ่งจะมาออกมาใช่ไหมนี่นายกออกมาก็ดีถ้าไม่ออกมานะมันก็ ตลกอะนะทุกคนมีปัญหาเดี๋ยวฟัดกันเดี๋ยวจูบปากกันแล้วนายกในฐานะผู้บัญชาไม่ทำอะไรนายกก็ออกมาตั้งเนี่ย สั่งให้ไปช่วยราชการที่สำนักนายกรัฐมนตรีแล้วก็ตั้งคณะกรรมการขึ้นมา3 คนเพื่อสืบสวนข้อเท็จจริงใช่ไหมเอาละถ้ามองภาพจากข้างนอกไปก็โอเคถือว่าอย่าศึกไว้ชั่วคราว แล้วก็ไปตั้งกรรมการเพื่ออะไรเพื่อค้นหาความจริง ประเด็น นะที่จะต้องติดตามต่อไปตกลงว่า จะค้นจริงหรือเปล่า
ท่านวินัยทองสอง1 ใน 3 กรรมการวันนี้ออกมาแถลงบอกต้องมีความจริงให้ประชาชน
กรรมการก็พูดไปอย่างนั้นน่ะแต่กรรมการจะรับคำสั่งว่าให้ทำแค่ไหนหรือเปล่า
ได้รับทราบ
ถูกไหมเพราะฉะนั้น เชื่อใครไม่ได้หรอก ต้องดูที่ผล ใช่ไหมทีนี้เมื่อตั้งกรรมการเนี่ยวัตถุประสงค์อะไรก็เพื่อต้องค้นหาความจริง ตกลงเราก็ต้องมานั่งติดตามดูเพราะเป็นอำนาจของกรรมการ3คนเนี่ยที่จะตรวจสอบข้อเท็จจริงว่าทั้งคู่เนี่ยผิดไม่ผิด ถ้าผิดจะทำยังไงถ้าไม่ผิดจะทำยังไงใช่ไหมสำหรับผมเนี่ยมองดูเกมนะ
ปลายทางจะเป็นยังไง
นะมองดูเกมแล้วเจ้ากันไป
อ้าว
อ้าว
แล้ว
เอา
เส้นเงินตรงนั้นตรงนี้นายพลต่อเต่า
คือเจ้ากันไป
แล้วมันจะไปจบยังไงมันก็เป็นปริศนาลอยๆอยู่อย่างเงี้ยฮะ
ก็ รออย่างเงี้ย คนอื่นไม่มีอำนาจในประชาชนไม่มีอำนาจใครก็ไม่มีอำนาจใช่ไหมไอ้เรื่องเหล่านี้ก็บอกส่งไปปปช.แล้วปปช.ก็ไปทำมาสินะมีเวลา2 ปีบวก1 ถ้าไม่เสร็จก็ต่อไปได้อีกถูกไหมอ้าวทีนี้
ลืมหมดแล้ว
มาลักษณะอย่างเงี้ยสอบ ถ้า2 เดือน3 เดือนมันซากันแล้ว ถามว่าทำไงสืบสวนไม่มีมูลความจริงยุติเรื่องส่ง2 คนนี้กลับ ใช่ไหมส่ง2 คนกลับต่อจากก็ไปเป็นผู้จัดการตำรวจแห่งชาติอีกสัก2 เดือนเตรียมเก็บของกลับ ใช่ไหมส่วนสุรเชษฐ์ก็ไปเป็นรองผบ.เบอร์1รอกันยานายกจะตั้งใครจะตั้งเบอร์1หรือเบอร์2 3 4ก็แล้วแต่นั่นเป็นเหตุการณ์ข้างหน้าเราเดาไม่ได้ใช่ไหมแต่เพียงว่าอ่ะถ้าจบลักษณะอย่างเงี้ยประชาชนก็จะงงเอ๊ะแล้วมันเป็นอะไรนี่มันทะเลาะกันแทบตายใช่ไหม เนี่ยนะครับแล้วถามว่าทำไมเป็นแนวนี้ ผมก็วิเคราะห์เอ๊ะนายกกล้าไหมเนี่ย นะก็ต่อศักดิ์เนี่ยเหตุผลทำไมคุณตั้งอ่ะ เพราะคุณตั้งคุณเกรงใจใคร นะแล้วคุณจะมาลงโทษเขาเอาอะไรเงี้ยคุณกล้าหรือเปล่า นะเดี๋ยวมีปัญหากับคุณเนี่ย ถูกไหมก็อาจจะจบอยู่แค่นี้หรือถ้าไม่จบหมายความว่าคณะกรรมการอะไรก็เอาจริงคณะกรรมการเอาจริงก็ต้องแฉมาเลยนะผลการสอบสวนเป็นไงทั้งต่อศักดิ์ก็ดีทั้งสุรเชษฐ์ก็ดีนะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเว็บพนันยังไงมีเส้นทางการเงินยังไงเห็นควรให้ดำเนินคดีกับใครยังไงก็ว่ามาถูกไหมฮะ
แต่ท่านมองให้น้ำหนักไปที่
เจ้ามากกว่า
เจ้ามากกว่า ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรนะครับ
บางคนวิเคราะห์ว่าไม่แน่คำสั่งอาจจะยาวคือในคำสั่งมันให้เวลา60 วันแต่ต่อเวลาได้ อาจจะยาวไปจนถึงบิ๊กต่อท่านเกษียณที่สำนักนายกเลยไม่ได้กลับมาเป็นผบ.อีกแล้วท่านเสรีพิศุทธ์ไม่คิดว่าจะเป็นอย่างนั้นนะ
คือคำสั่งไอ้การสืบสวนมันยาวขยายระยะเวลาได้ก็จริงนะแต่ถึงแม้เกษียณไปแล้วก็สามารถสอบสวนต่อได้ไม่ใช่เกษียณแล้วจบนะ เกษียณไปแล้วเขาตั้งกรรมการไว้แล้วนี่นะถึงคุณเกษียณไปก็สอบให้จบหลังกันยานะแล้วก็ดำเนินคดีทำอะไรต่อเนื่องได้อีกใช่ไหมแต่ถ้าเขายังไม่ตั้งคุณเกษียณก่อนที่ไปตั้งเขาไม่ได้ เข้าใจไหมฮะอย่างสมมติว่านี่ยังไม่ได้ตั้งนะ พอกันยาต่อศักดิ์เกษียณแล้วเนี่ยไปตั้งกรรมการก็ไม่ได้เพราะก็เป็นข้าราชการที่เกษียณแล้วแต่ตั้งตอนนี้นะ ถึงแม้จะเกษียณก็ต่อไปได้มีความเห็นนะทางคดีวินัยได้นะจะไปปลดออกไล่ออกนะตอนหลังก็ได้จะดำเนินคดีอาญาตอนหลังก็ได้
ย้อนหลังได้
นะแต่กล้าไหม ใช่ไหมฮะ
ด้วยแรงกดดันอะไรบางอย่าง
ใช่ใช่
ท่านเสรีพิศุทธ์เลยคิดว่าผบ.น่าจะได้กลับมาตำแหน่งเดิมก่อนจะเกษียณอายุราชการ
ใช่ ผมก็ไม่รู้ว่าที่ออกคำสั่งมาให้มาช่วยรายการเนี่ยมีการคุยกันอีกหรือเปล่า
คุยว่า
ขอแค่นี้นะ ขอแค่นี้นะ ดูภาพลักษณ์นายกให้ดีหน่อยใช่ไหมขอแค่ย้ายเยอะมาช่วยราชการหน่อยแล้วก็เจ้ากันไปอะไรอย่างเงี้ยนะ